เอากันแล้วครับผมวันนี้สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมนะวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เราจะมาพบเกมเจ็บบาปนั่นเองนะครับผมนะนั้นตั้งแต่ที่เราสุ่มเอสคาดอไปแล้วนะครับผม ฮะไหนนะ ผิดเกมเหรอผิดเกมเหรอ โอเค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  นับก็ผิดเกมนะผมนะไม่ใช่7บาปนะฮะเป็น7บาปเอสซี่นั่นเองครับผมนะวันนี้ก็จะมาสุ่มกับน้องเอสบอนเดสเนี่ยผมกับ Call of Temptation นั่นเองครับผม Temptation นะฮะ ครับก็จะมี2ตัวละครนะผมนะครับก็คือเป็นน้อง เอสโมเดียสครับผมนะครับนะกับร่างธรรมดาครับผมแล้วก็ร่างน้องบันนี่ <laughs> ขอเตือนไว้ก่อนนะว่า ใครจะมาดูคลิปนี้กรุณามองซ้ายขวาให้ดีก่อนที่จะดูนะครับ ปิดเสียงใส่หูฟังให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้ว <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> นะครับนะ โอเคนะผม มานะครับเราไม่ตัวฟรีครับผม10ตัวนะครับก็สุ่มไปเลยครับผม มานะครับ จะได้หรือเปล่านะฮะ ไม่ได้ครับผมนะ ไม่น่าจะได้นะ โอเคครับผมก็ได้น้องบกบันนี่ครับผม1อันนั่นเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ เราก็มาเริ่มสุ่มเพชรกันนะครับว่า จะได้ตอนไหนนะฮะโอเคนะครับ 1,000 เพชรนะครับผม รับการตีก็ประมาณ 1,200 เพชรนะครับผมประมาณนี้นะ 1,200 เพชรนะครับไม่มาอีกแล้วนะ ครั้งที่2นะก็ สีทองคือเยอะมากมากถึงมาก ที่สุด นะ มาครั้งที่3ครับ เจจะมานะไหมนะครับเอ็ดโบเดสเนี่ยก็คือเป็น1ใน7บาปนะครับก็คือเป็นรัสก็คือราคานั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็น พวกราคาตัณหาครับผมทางเพศนั่นเองครับผมนะโอเคไม่น่าจะมากดไปเลยแล้วกันนะ มาไม่มาโอเคครับผมนะ เราก็จะสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นะเก็บเพชรไว้แบบ รอที่จริงรอแจ๊มามอนแหละนะครับแต่ เห็นชุดน้องแล้วมันอดรนทนไม่ได้นะฮะก็ สุ่มต่อเลยแล้วกันนะ บอกเลยว่ามาโคตรเยอะ โอเคไม่มี ต่อมาผมนะแล้วก็มาต่อกันเลยดีครับ หัวใจไหมไม่หัวใจนะฮะ มันจะยากไปไหนเนี่ย อ่ะขอเปิดเสียงแป๊บนึงนะ โอเค นะเต็มที่เลยฮะ ตัวเลยเต็มที่อ่ะสไลด์ไปแล้วครับมาไหม มาไม่มาเพื่อน อือหือ เจ๊จะทำงี้ไม่ได้นะเจ๊ มันปวดใจอะเจ๊เข้าใจปะ เจ๊เข้าใจไหมฮะเจ๊ มาแล้ว ได้ตัวไหนโอเคนะ มา ชุดไหนแค่นั้นเองนะ ชุดไหนแค่นั้นเองฮะ <laughs> หรือนอกเลทวะ <laughs> โอ้โหชิบหาย ชิบหายแล้วฮะ อือหือ ยังไม่มาอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
うん、その視線いいわ。もっと私の虜にしてあげる。
เฮ้ย โอเคครับก็ได้น้องแล้วนะผมนะครับกับ Call of นะครับTemptation นั่นเองนะ บอกเลยว่า โอ้โห ถามจริง เดี๋ยวผมดูว่าผม สุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะโอเค นะครับก็ได้มาแล้ว ชื่นจิตชื่นใจจริงๆเลยนะ โอเคนะ แล้วก็ได้มาหนึ่งโอ้โทษนะ1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งก็ประมาณ 7,000 เพชรเฮ้ย 6,000 เพชรนะฮะ ก็ ที่จริงเนี่ยถ้า อยากจะการันตีเนี่ยก็คือแนะนำ 12,000 เพชรนะครับผมนะแต่นี่ก็คือเกินครึ่งหนึ่งอะนะเกินครึ่งนิดๆอะแต่ก็โอเคอยู่นะฮะอ่ะ เรามาดูเจ๊กันนะว่าเป็นยังไงนะเจ๊ จ๋า นะครับแน่นอนครับว่าเจ๊คือเป็นตัวแทนแห่งความแห่งราคานะครับผมเพราะงั้นเนี่ย เต็ม steam แน่นอนครับผมสำหรับเจ๊ <laughs> นะฮะ โอเคมีเยอะไม่ต้องห่วงมีเยอะมากเยอะมากๆอ่ะอันนี้ไปก่อนแล้วกันเอาให้หมดก่อนแล้วกัน โอเคแล้วก็มานี่ เลเวล2แล้วเอาให้หมดให้หมดให้หมด โอเคแล้วก็ที่เหลือก็50ฮะ โอเค โอเคโอ้โหดูท่าเจ๊แบบนั่งใจสั่นนิดๆเลยนะ <laughs> นะครับก็เป็น Demon of นะครับ Lust ก็คือปีศาจความราคะนั่นเองครับผม นะครับก็คนภาคก็ทากาฮาชินะครับผมเชียกินะครับผม นะมาดูเสียงนะผมมาในเสียงเนี่ยตัวดีเลย นะครับเดี๋ยวกดเจ๊ดูก่อนเป็นยังไงนะฮะ
今日も魅力たっぷり。すぐに押し倒したいわ。
ใช่เลย ใช่เลยแบบอะละอะละแน่
遊んじゃおうかしら。
ๆนะครับกรุณา มองซ้ายมองขวาก่อนที่จะดูด้วยนะครับผม
ああ、その視線いいわ。もっと私の虜にしてあげる。
นะครับ
<laughs> なに？
หน้านี้
私を驚かすなんて悪い子ね。ドキドキさせて。何を考えてるの？
นะครับเจ๊ก็น่าจะแบบมีปลาหมึกช่วยเป็นที่นั่งใช่ไหม
<laughs> 私と愛を探求しましょうね。私に贈り物だなんてもらっていいの？いいよ。気持ちいいわ。
คิมจิ
とっても素敵。ああ。
เอาละ เอาละ เอาละ
いいわ。ああ、最高。
ไม่ไหวแล้วกู
気持ちいい時間の始まりね。どう感じさせてくれるの？みんなで
โอ้โห
行くのよ。とっても興奮しちゃった。体が熱くなって、興奮してきたわ。ショータイムの感じるわ。ショータイムのどうかしら。 <laughs>
ด้วย
あなたも私の虜ね。
อ่ะเราดูนี่กันนะผมว่าเป็นยังไงนะผมนะอยู่ไหนวะ
あら、今のいいわ。
พร้อมที่จะฟังกันเลยใช่ไหมฮะ
あら、いいのよ。うん、いいわ。そんなに激しくされたら体中熱くな、そんなに激しくされた。ああ、ああ、濡れちゃう。
ฮะ
激しくしたい。
これで終わり。も
อันนี้แหละตัวเสียงตัวดีเลยเจ๊เนี่ย นะก็ตามนั้นนะ โอเค นะแล้วก็เราจะมาดูกันนะว่า ฉากเปิดตัวเจ๊แกเป็นยังไง ขอเป็น normal กันนะ normal แล้วกันนะ โอเค นะ ก็ ที่จริงก็มีหลายตัวแหละ นะฮะแล้วก็ เลเวลหนึ่ง เอาเจ๊แก
遊んじゃおうかしら。
แล้วก็เอา เนี่ยสักตัวหนึ่งโอเค ป่ะ เรามาดูว่าแบบฉากเปิดตัวเจ๊แกเป็นยังไงนะฮะ อ่ะมาดูกัน
あなたも私の虜ね。
โอ้โห
笑いが止まりません。これが圧倒的強さ。大輪の花を咲かせなさい。
ตายหาก่อนได้เลย
素晴らしい、完璧なアシストだ。
แตกหนึ่ง
この勢いは止められない。
一瞬で始末してあげます。私にやらせなさい。行きます。
แตกสองโอเค ประมาณนี้ใช่
勝利の笑顔。はい、チーズ。とっても興奮しちゃった。
อ่ะโอเคผมก็เป็นอย่างนี้ฮะประมาณนี้นะสำหรับตัวเจ๊แกครับผม บอกเลยว่า คือตัวบอกว่าแบบโคตร โคตร โคตรเลยอะ <laughs> คือชุดแกโคตรจริงๆนะ คือถ้าเปรียบชุดกับชุดธรรมดาแกเจ๊แกเนี่ยอันนี้คือชุดธรรมดานะฮะฮะเนี่ยคือชุดธรรมดาแกเจ๊แก ก็ไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ก็คือแบบค่อนข้างมีชิ้นนะแต่ว่าพอมาชุดเนี่ยโอ้โหแบบ ครึ่งบนนี้ไปนิดเดียวอะ <laughs> นะครับตามนี้นะผมโอเคนะผมโอเคผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะเขาค่อนข้างสุ่ม ถือว่าดีไหมก็โชคดีอยู่นะครับผมนะโอเคผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมนะก็เอาแค่นี้พอกันนะเดี๋ยวมันจะ late เกินนะ โอเคผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ